ครับวันนี้ก็ ใครที่ดูอยู่นะครับวันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งทำลงมานะครับทำตานะครับ
ค่ะ
อ่าให้พี่เขากินโจ๊กกินอะไรไปก่อนนะครับผม ชิวๆครับ
โจ๊กที่นี่อร่อยค่ะ
นี่รูปก่อนทำครับ ใครที่ดูอยู่นะ อ่า เราคนไข้กินเราจะไม่ไปคุยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนไข้เขาติดคอครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวคืนนี้หนูขอพี่ปิดตาแน่นๆสองข้างก่อนนอนเหมือนตอนก่อนลงมา นะ
กด
ฉีกอันนี้ออกก่อน กดแน่นนิดนึงแล้วก็ใช้เทปแปะไขว้ยังไงก็ได้ให้แน่นค่ะ
คือพี่ต้องใช้มือพี่กด
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องใช้เทปแปะไขว้ให้แน่นเฉยๆ
อ๋อ
แล้วก็หลับไปเลยเช้ามา
ไขว้ยังไง
เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสกอตเทป
แล้วแล้วพี่ติดยังไง
แปะแปะหน้าไปกับลูกตา
เป็นกากบาทอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเนี่ย เอานี้แนบก่อนแล้วก็แปะ
นี่คือ
อืม
อ่าแล้วก็หลับไปเลยเช้ามาค่อยดึงออก
การ ทำเสร็จก็ต้องมีการปิดตานะครับคืนแรกนะครับคืนเดียวนะครับอ่า
งั้นเดี๋ยวหนูให้ลูกสาวไว้นะ จะได้ไม่ลืม
ค่ะ
ให้ลูกสาว
บอกลูกสาวก็ได้ <laughs> ทีม
อ่าคุณคุณพี่เขามากับลูกนะครับอ่าก็
คืนนี้ต้องปิดตาแน่นๆให้คุณแม่ก่อนนอนแล้วก็
อะไร
ฉีกอันนี้ออกก่อนกดแน่นให้แนบลูกตานะคะ
โอ้โห
ต้องมา
ตึงเปี้ย
แล้วใช้เทปอัน
กับลูก
เลย
นี้แปะแปะยังไงก็ได้ให้แน่น
สวยมากเลยครับ
อ่าแล้วก็หลับไปเลยเช้าค่อยดึงออกอ่า
พี่กินไปก่อนก็ได้พี่กินไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวให้คุณแม่คุณแม่มือก็ยังเมาอยู่
เดี๋ยวติดคอ อ่า
หมายความว่าแปะ
ช่วงนี้หมูแพงด้วย
แปะทั้งคืนเลยใช่ไหม ใช่ค่ะแปะแล้วหลับไปเลยเช้าค่อยดึงออก การเลือดไหลการบวมการเอามือไปโดนด้านไหนอะคะ ด้านไหนก็ได้ค่ะหน้าหลังเหมือนกัน อ่าแค่ต้องแน่นนิดนึง
คนนั้นพยาบาล
ธนาคารด้วยนะ
ใช่จ่ายทุกอย่างให้แม่
นั่งไหมครับ
ค่ะ
นั่งไหม
ไม่
เมื่อยเมื่อยไหมเมื่อยไหมนั่งก่อน
ไม่เป็นไรค่ะพี่ถ่ายไปเลย
ทำงานกันนะ วันนี้มากับลูกสาวครับไปแย่งเก้าอี้ลูกเขานั่งครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ก็ สาวไทยใน London ครับก็กินโจ๊กไปก่อนนะครับระหว่างนี้เพลินๆนะครับ โห เปลี่ยนเยอะมากเลย ทำตาไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ทำตาเสร็จแล้วก็ตอนนี้ เพิ่งทานโจ๊กเลยครับทำ facelock ไปสามวันครับ วันที่สามนี่เหมือนกันจะบวมดีเลยแต่ว่าเคสนี้ดูบวมน้อยมากเลย โอ้โห และนี่คือเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ ผมเผ้านี่ก็คืออาจจะลุงลังนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดครับนี่นะครับสดๆเลยนะครับบางคนบอกว่า โอ้ธีรพรนี่แต่งหน้านะชอบแต่งหน้าให้ดูนะอะไรอย่างเงี้ยนี่เคสนี้เพิ่งลงมาจริงๆนะครับแล้วก็เพิ่งรับยาไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กินโจ๊กนะครับแล้วก็ไม่มีการเมคอัพเลยหน้าสดหมดไม่มีนะครับ เพิ่งมาจาก London นะครับ อ่า ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับสำหรับใครที่ทำ Face-Lock ไป สามวันนะครับ ก็จะเนี่ยให้ดู Face-Lock สามวันก็ประมาณนี้นะครับอาการบวมช้ำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำนะครับ ส่วนตาก็ทำเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เลยนะครับ เคสนี้น่าจะเป็นอ่าแบบดึงหน้าไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน แล้วค่อยมาทำตาต่อเพื่อเป็นการแบบว่าจัดชั้นตาใหม่นะครับให้ ให้เข้าที่กว่าเดิมเพราะตาเก่าตอนแรกนี่แบบว่า อ่าจะดูอิดโรยครับดูมีอายุนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่าแล้วก็ไม่กระชับแล้วก็ตาหางตานี่ตกแบบชัดเจนนะครับ ตกแบบชัดเจนในวัยอายุ อายุเท่าไหร่นะพี่
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะครับตอนนี้ก็ตาหางตาชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ตาหวานขึ้นนะครับ มีคนบอกว่าดูจากสวิตเซอร์แลนด์
คือ สวยมากค่ะ
ตาวิ้งมากสวยค่ะโอ้โหมีคน
ตาวิ้งมาก
ขอบคุณค่ะ
ชมนะครับ
อันนี้คือพี่ทำทำอะไรมาบ้างนะ
สวยมากเลยครับ
Face Lock full ล่างบน
มาให้เขากินก่อนให้เขากินก่อนให้เขากินก่อนให้เขา
อ๋อ
Face Lock ล่างบนแล้วก็ตา
กินก่อน เพราะว่ารอบรอบที่แล้วทำคลิปไปนี่คนคนคนบอกว่าทำไมไม่ให้คนไข้เขากินก่อนล่ะ เออคนไข้เขากินก่อนสิเออ
<laughs>
นะ
โอ้วันนี้พี่ลงเพิ่งลงมาเลยเหรอ
อย่าเพิ่งชวนเขาคุยไปชวนเขาคุยทำไมเขากินไปก่อน
ตีกันเอง
เออ อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคนว่าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคนว่าแล้ว
เดี๋ยวคนว่าเอา
อ่ะบอกถึงปัญหา
อ่าเดี๋ยวเราคุยกันเองก่อน
บอกถึงปัญหาพี่เขาพี่เขามีแบบ หางตาตกเนาะมีร่องแก้มเนาะ
อือ อืม
แล้วพี่เขาล็อกไปกี่ช่วงนะ
สองช่วง
สองช่วง
อ่า
อ่าสองช่วงก็ร่องน้ำหมากมี
ก็ตื่นขึ้น
อ่าแล้วก็แก้มตรงนี้แก้มแก้มนี่ยกยกขึ้นไปหมดเลยสอง
อ่า ยกเลย
สองข้างเนี่ยหางตานี่ชัดๆยกขึ้นัไปเลย
ช ดๆเลย
ยกขึ้นไป
แล้วตอนนี้ก็คือมานั่งกินโจ๊กส่วนใหญ่เนี่ย Face-Lock เนี่ยจะบวมเยอะสุดเลยก็ประมาณวันที่สามที่สี่ห้า แล้วแต่คนนะ อันนี้ให้ดูว่าทำ Face-Lock ไปวันที่สามนะครับก็ประมาณนี้ ครับผม
แล้วตาพี่เขาได้ทำตาไหมเนี่ย
ทำไปเมื่อกี้เพิ่งลงมาใช่เพิ่งลงมาเมื่อกี้ครับผม
เหรอ เหรอ อ๋อพี่หน้าตาพี่ ดูแบบโอ้
ตาหวานขึ้นมากเลยครับ
ตาหวานขึ้นคือชั้นตาพี่เขาอ่ะมีหนังตาตกเยอะสองข้างเลย เนี่ยตอนแรกก็คือปรับรูปตาก่อนดึงหน้าไปก่อน
อืม
เมื่อสามวันที่แล้วเนาะแล้วก็วันนี้ก็มาทำทำชั้นตาให้มันชั้นตาหวาน
ครับ ทำตาใหม่ครับ อ่าทำตาให้ดูรับกับหน้าที่ดึงไปดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ฮะ
เพราะถ้าเราดึงดึงหน้าไปแล้วไม่ทำตาเนี่ยมันจะดู เหมือนแบบอีกนิดนึงอ่ะตอนนี้
ใช่ใช่เพราะ
พี่เขาก็ทำเรียบร้อยแล้ว
เพราะเพราะมันคนละส่วนชั้นตาก็คือชั้นตาที่มันหนังตาส่วนเกินตก ส่วน ส่วนหนังส่วนเกินข้างๆเนี่ย ก็ต้องก็ต้องทำด้วยอ่า
ครับผมอ่าแล้ว ราคาทำตาเท่าไหร่อยากทำค่ะอายุสี่สิบสามสวยค่ะเปิดประเทศแล้วจะมีเวลามาทำค่ะอายุห้าสิบสามค่ะดูจากระยองสวยค่ะโอ้มีคนชมพี่เต็มเลยนี่ขนาด
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้แต่งหน้านะเพิ่งลงมา
อันนี้คือพี่เพิ่งลงมาสดๆเลย
พี่เขาเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัด
โอ
โอ้โห้ แต่ว่าดึงหน้าไปเมื่อสามวันที่แล้วแล้ววันนี้ก็มาทำตานะครับ และนี่คือเพิ่งลงมาเลยนะครับเนี่ยให้ดูเทียบเทียบกันเลย ขออนุญาตนะครับ
ตาเปลี่ยนเยอะมากอะ
อ่าตอนนี้พี่เขาทานเสร็จแล้วเนาะให้ดู
ทานทานเสร็จแล้ว <laughs> โอ้โหจะได้ไม่โดนว่าเลย
อ่า นี่นะครับ
ก็ ก็คือแบบปัญหาพี่เขาแบบหย่อนคล้อยเนี่ยใบหน้าหย่อนคล้อยเนี่ยคือดึงขึ้นไปตึงตึงเป๊ะเลยนี่สามวันแล้วนะครับสามวันดึงตึงเป๊ะเลย
สามารถจะมีอาการบวมแล้ว จะเริ่มบวมแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ
แต่นี่ก็ไม่ได้บวมมาก ไม่ได้เขียวไม่ช้ำนะและ
อันนี้คืออันนี้คือเรียกไม่บวมครับ
และหน้าสดด้วยเพราะว่าเพิ่งทำตาเสร็จเมื่อ
หน้าสดด้วย
พี่พี่ต้องใส่แมสนะ
กี้ อ่า ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ให้เห็นหน้าหน่อย
ไม่ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็คนไข้ก็เพิ่งลงมานะครับ โอ้โห นี่ให้ดูหน้ากันชัดๆเลยนะ
โอ้ตอนแรกพี่กังวลจุดไหนมากที่สุด
หางตา
อ่ะชี้เลยพี่ ชี้เลยพี่ ตรงไหนพี่ที่พี่ไม่ชอบ
ที่รู้
พี่ไม่ชอบตรงเนี้ย
อันนี้คือรูปพี่ชัวร์นะ
อ๋อ
รูปพี่ชัวร์นะ
<laughs> ใช่
หาง
ใช่นะ คนไข้ยืนยันแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
หางตาหางตานี่
ชัวร์
หางตาตกใช่ไหมครับ
คือ
ค่ะ
โอ้และหน้าเรียวขึ้นด้วย มีคนบอกหน้าเรียวขึ้นด้วย ทำตาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวแอดมินบอกราคาทีเดียวเลยไหม
อ่าเดี๋ยวบอกราคานะครับก็คือทำตาราคาเริ่มต้น
อ่า
สามหมื่นห้าพัน บาทในกรณีที่ไม่ได้ตัดหนังตานะครับถ้าตัดหนังตานี่ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพัน จนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ
แล้วคนไหนต้องตัดหนังตาครับ อันนี้ขอถามเป็นความรู้ครับ
อ่าสังเกตง่ายๆคือหนังตาสังเกตหนังตาที่มันชั้นตาตกเนี่ยอันนี้คือต้องตัดหนังตานะครับ
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นความรู้นะเผื่อใครที่บอกว่าพี่ต้องตัดหรือเปล่า
ใช่ครับ
หรือแบบบางคนเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วย
อ่ะ
ถ้าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็จะราคา
อีกราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่งครับผม
ใช่ เอาทางที่ดีส่งรูปมาทาง inbox หรือทาง ไลน์ ดีกว่าฮะ
นี่นะครับ พี่เขาเพิ่งทำเสร็จ พี่ตอนทำตาเป็นไงพี่ชิลไหมพี่
ชิลชิลเลยค่ะ
ชิลกว่าดึงหน้าไหมทำ Face Lock พี่ลองเล่าเอางี้พี่เล่า Face Lock ก่อนเป็นไงพี่
ชอบมากแบบสบายสบาย
นอนหลับฟุ้ย
จ้ะสบายตื่นขึ้นมาสบาย
พี่หลับไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมพี่
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
หมายถึง Face Lock นี่คือหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตื่นมาทีก็คือตึงเลย
ก็ตื่นเลยค่ะ
ครับผม
ไม่มีปวดหัวไม่มีอะไรไม่มีวิงเวียน
ไม่มีวิงเวียน
เจ็บไหม
ค่ะ
ไม่ไม่เจ็บเลยเหรอพี่
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อ๋อ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมพี่ Face Lock
ไม่เจ็บ
หลายคนบอกว่าทำ Face Lock แล้วมันน่ากลัวนะ มันจะเจ็บนะ
ฟังดูมันน่ากลัวค่ะแต่มันไม่เจ็บ
อื้อหือนี่ครับ
ไม่เจ็บ
แล้วแบบ
ยืนยัน
แล้วแบบวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยก็คือแบบก็ไม่เจ็บไม่ปวด
มันมีตุยๆนิดนึงแล้วก็กินยาแก้ปวดไปตามตามเช้ากลางวันเย็น
เขามียาแก้ปวดกินดักได้
ใช่ใช่ค่ะ
ยายาแก้ปวดนี่อะไรฮะพารา
ไม่รู้คุณหมอให้ไปไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อน่าจะพาราใช่ไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะพอพี่
คุณหมอจะให้ไปอยู่แล้วครบทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
แล้วพอกินเสร็จปุ๊บ อีกสองวันสามอีกสามวันพี่มาทำตาใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้เลย
ค่ะ
อ่านี่นะครับ
ก็คือทำวันแรกไปคุณหมอก็จะให้มาแบบอ่าล้างแผลฉีดยาก็มาทุกวัน วันที่เจ็ดอ่าวันที่เจ็ดวันที่ทำใช่ไหมคะวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้าวันที่สิบคือมาสามวันติดกันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วก็เมื่อรืนนี้ก็มาตัดไหม
อ๋อพรุ่งนี้ตัดไหมเนาะ
อ๋อ ครับ
เมื่อรืนนี้ค่ะ
มะรืนอ๋อมะรืนตัดไหมวันที่ห้าตัดไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับตาแล้วอ่ะพอวันนี้พี่เพิ่งทำตาเสร็จเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยเป็นยังไงบ้างพี่ ทำตามันเจ็บไหม
ไม่อ่ะ
ชิว
ชิลไม่เจ็บคุณหมอดีมากเลยค่ะ
คุณหมอคนเดียวกันไหม
คุณหมอคนละคนค่ะ
อ่าที่นี่จะใช้หมอคนละคนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ดึงหน้าก็คนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทำตาก็คนหนึ่งจะไม่ใช่คนเดียวทำเหมาหมดเลย
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะเป็นแพทย์เฉพาะทางเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะครับใครที่ดูอยู่แล้วบอกว่า อยากทำเฉพาะจุดเฉพาะอย่างเนี่ยเราก็จะมีหมอเฉพาะทางให้นะครับ ในการ ทำ กับใบหน้าของคุณนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับมี คุณหมอที่ถนัดเฉพาะในด้านด้านนั้นไปเลยนะครับผม
ค่ะ
อ่าอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับโอ้สวยขึ้นเหมือนคนละคนเลยค่ะ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
คนชมเต็มเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกชมจากเยอรมันด้วย พี่อยู่เมือง London นี่อยู่แถวๆไหนพี่
แถววินเซอร์
ฮะ
แถววินเซอร์
วินเซอร์อ่าแล้วก็คือที่นั่นตอนนี้หนาวไหมพี่
หนาวมากค่ะ
หนาวมากแล้วทำไมพี่เลือกถึงเลือกที่จะบินมาทำที่นี่ที่ที่ London เขาไม่มีเหรอครับอันนี้สอบถามหน่อยครับ
ไม่รู้ว่าเชื่อใจในมือของคนไทยเรามากกว่า
เชื่อมือหมอ
มือหมอที่ประเทศไทยเรามากกว่า
แล้วพอพี่ทำแล้วมันเหมือนที่พี่เชื่อไหม
เชื่อสิ
เป๊ะเลย
ใช่
ตึงเปี้ยเลย
ใช่
โอ้โห
แล้วพี่
คือดูคลิปหลายครั้งมากก่อนที่มา
อ๋อดูจน
ดูจนแบบว่า
เอาไปฝันไหมมีเอาไปฝันไหม
<laughs> จนมั่นใจแล้วว่าไปที่นี่แหละ
โอ้โห
พี่ดูมากี่ปีแล้วครับ ดูมากี่
ดูมาเป็นปีแล้วค่ะเพราะว่ามันล็อกดาวน์ด้วยมันมันอยากจะมาตั้งนานแล้วแต่มัน
โอ้ดูมาเป็นปี
อยู่บ้านเหงาๆก็เลยดูครับผม
มาไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
หมายความว่าในการจะทำอะไรเงี้ยพี่ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะพี่ลองบอกคนที่กำลังจะตัดสินใจหน่อยว่าการจะเลือกทำอะไรเนี่ยต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนอ่า บอกบอกคนดูหน่อยพี่
ใช่ อ่าก่อนที่จะทำก็ศึกษาดูคลิปเยอะๆดูให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วก็ อ่า อ่า ดูว่าตัวเองปัญหาของตัวเองมีอะไรว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตาอ่าหรือว่าอ่าตาหนังตาตกหรืออะไรแต่คือราคานี่ก็คือจะต่างกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนปัญหาของตามันไม่เหมือนกัน ค่ะ
อ่า
คุณหมอที่นี่ท่านเก่งมาก
อืม
คือให้คำแนะนำได้ดีมาก ค่ะให้คำแนะนำได้ดีมาก
อืม
ถ้าหากว่าแบบว่าไม่แน่ใจคุณหมอจะแบบว่า
จะไม่อ่า
มันไม่ชัวร์เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าคุณหมอท่านจะช่วยดีไซน์
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แม่สุดยอดเลยพี่
คุณหมอท่านจะช่วยอ่า
เป็นการตัดสินใจที่ถูกไหมในชีวิต
ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะมาทำแค่ชั้นตาพี่แล้วพี่ก็กลับ
เราตอนแรกพี่ตั้งใจตั้งใจแค่มาทำตา
แค่ใช่ใช่ มันคือมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราอายุมากแล้วเราไม่ใช่แบบยี่สิบเมื่อก่อนที่จะ
อ๋อ เอ้ยจริง เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมมาทำ Face-Lock เพราะว่าคิดว่าอายุยังไม่เยอะ
ทำตา ใช่ใช่
แต่ของพี่เนี่ยทำไมพี่ตัดสินใจเชื่อคุณหมอทำ Face-Lock ครับ
เพราะพี่คิดจะดึงอยู่แล้วในอนาคตพี่ก็เลยทำวันวันนี้เลย
อืม
ก็เลยดึง
ให้มันจบทีเดียว
ดึงให้มันจบทีเดียว
โอ้โห
แล้วก็ถ้าต้องเก็บตาก็เก็บไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่นะครับสำหรับคนไทยนะครับที่อยู่ในต่างประเทศนะครับอาจจะงงว่าทำอะไรไปบ้างนะครับทำดึงหน้า
เพราะ
Face-Lock นะครับ
ใช่ครับก็
หางตาชี้ขึ้นเลยนะครับ
ก็คืออธิบายง่ายๆคือดึงหน้า Face-Lock เนี่ยมันจะช่วยเรื่องหางตาหางคิ้วร่องแก้มร่องน้ำหมากดึงขึ้นไปหมดเลย
ปื้ดเลย
แต่แต่ชั้นตาก็ยังอยู่นะชั้นตาที่มันตกก็ยังอยู่เราก็ต้องมาทำแยกนะครับก็คือตัดหนังส่วนเกินหนังตาส่วนเกินออกทำเป็นตาสองชั้นนะครับ
นี่แล้วคือตาเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ดึงหน้า Face-Lock ทำไปสามวันโอ้
ค่ะ
ใช่ฮะ
โหก็ชิวๆ
คือคือเราพี่ในความรู้สึกพี่คือพี่ต้องการแบบ คือจบทีเดียวนะคะ
ครับผมและที่นี่คือจบเรื่องหน้าเลยไหมจบเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ในวัยที่สี่ห้าสิบเนี่ย
ใช่
ต้องต้องมาเลย
ใช่ค่ะ
อย่ารอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่เราอายุมากกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวไม่มีแรงจะเดิน
<laughs> โอ้แต่พี่ดูยังยังดูดูยังเฟี้ยวอยู่เลยนะยังแบบวัยรุ่นอยู่
แข็งแรง โอ้ยดู
ขอบคุณค่ะ
เลยนะเนี่ย
เอาจริงๆก็คือถ้าพี่ไม่บอกอายุนี่ผมไม่รู้นะเนี่ยหน้าพี่
ขอบคุณค่ะ
อืม
ตอนเนี้ย
ใช
ปากหวาน่
เออแต่พี่พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ ขิงถือดิเทียบเทียบหน่อย
ตอนตอนนี้คือพี่อายุเท่าไหร่
สี่สิบแปด
หน้านี้สี่สิบแปด
ใช่
แล้วหน้านี้อะ
ไม่รู้
ไม่รู้
อ่าถือเขาใกล้ๆหน่อยอ่านี่นะครับให้
ต้องน้อยลงมั้ง
ให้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 ทีมงานช่วยถือรูปแป๊บนึงนะครับอ่า
คิด คิดคิดว่าคิดว่าย้อนไปกี่ปี
อ่าพี่ลองทำหน้านิ่งๆลองไม่ยิ้มอ่าลองนะอ่านี่ให้ดูหน้านิ่งๆนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยทำเสร็จแล้วยิ้มอ่าให้ดูแบบไม่ยิ้ม
โอ้นะ ตึงมาก
ตึงมากครับ
โอ้ไอ้พวกหย่อนหย่อนเนี่ยคือตึงตึงไปหมดเลยหางตาหางคิ้วร่องแก้มร่องน้ำหมากนี่ตึงมาก
ครับ ใช่
เออส่วนชั้นตานี้ก็ทำเป็น หวานตาหวานเลย
และนี่ยังไม่แต่งหน้านะถ้าแต่งหน้าอีกผมว่าสวยเลย
ใช่ถ้าแต่งหน้านี้เปลี่ยนน่าจะเด็กขึ้นเยอะ
น่าจะเด็กขึ้นเยอะเลยครับพี่ป้าพี่พูดแล้วไปแต่งหน้าเลยดีกว่า
อืม
<laughs> หยอกหยอกหยอกคนที่ใครเพิ่งทำเสร็จจะได้กลับบ้านอ่ะพี่บ้านบ้านบ้านพักพักไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไม่ไกลค่ะอยู่ก็ ไม่กะใกล้ไม่กะ
อ่าใกล้ๆเนาะก็คนไข้เขาทานอะไรเสร็จแล้วเราก็จริงๆผมก็อยากจะไลฟ์ต่อแต่ว่าให้เขามีเวลาส่วนตัวเขาบ้าง
อ๋อ อ๋อ
ให้เขาได้ไปพักผ่อนเขาเพิ่งผ่าจัดผ่าตัดเสร็จ
ผ่าตัดมีเมื่อกี้มีคนถามผ่าตัดตานี่นานไหม
ใช้เวลาทำนานไหมครับตาของฉัน
ใช้เวลา
จำไม่ได้เมื่อกี้
ประมาณชั่วโมงหนึ่งไหม ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะคะ
ครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
เออครึ่งชั่วโมง
ประมาณประมาณเพราะว่าของพี่มันมันมันแบบยากตรงที่หางตาตกฝั่งนึงไงคุณหมอท่านก็แบบ
ถ้า
มีความอดทนมากแก้ซะจนแบบอืมเขาหาง
ฮะ
ขึ้นขึ้น
พี่พี่ไหนเล่าให้ผมละเอียดนะละเอียดหน่อยคุณหมอเขามีความอดทนยังไงครับ
ใช่ หางตา patient มากเลย
ฮะ
patient มากเลยที่แบบให้เวลากับพี่กับตาฝั่งเนี้ย
คือเขาไม่ได้ทำแบบทิ้งทิ้งขว้างๆ จบๆไปไม่ใช่นะครับ
no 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 no
เขายังไงนะพี่เล่าให้ฟังหน่อยตาฝั่งนี้ยังไงนะพี่
นี่ตาพี่ฝั่งนี้มันจะตกใช่ไหมปัญหาของตาพี่แล้วกระดูกตรงเนี้ยอ่ากระดูกตรงเนี้ย แล้วพี่รู้เพราะว่าการทำตามันคือมันไม่ได้หลับสนิทแล้วพี่รู้ว่าแบบคุณหมอท่านแบบดีมากเลย
อืมก็คือ
อืม
กระดูกคือมันติดกระดูกเหรอพี่คุณหมอก็เลยมันทำยากหน่อย
มันมีหนังตาตกตรงเนี้ย
อ่ะ
แล้วกระดูกพี่กระดูกพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไงทีนี้ตอนแรกคุณหมอคิดว่าจะทำแบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องกรีดยาวอะไรเงี้ยคุณหมอทีนี้คุณหมอทำให้ไม่รู้เทคนิคของคุณหมออะ พี่ก็จำได้เบอร์เบอร์ด้วย
เบอร์เบอร์ด้วย
เบอร์เบอร์ด้วย
นี่นะครับใครที่มาเห็นคลิปนี้เนี่ย
เออ
ผมเชื่อว่าน่าจะอยากทำหลายคนเลย
โอ้
ก็ดูอย่างตาพี่แบบนั้นเลย
มีคน มีคนชมพี่อายุสามสิบต้นๆอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี
อ๋อ่ ผมผมก็คิดว่าสามสิบต้นๆนะ
อ่า
เพราะตอนแรกพี่เขาบอกว่าสี่สิบแปดนี่ไม่ไม่เชื่อนะถ้ารูปนี้สี่สิบแปดยังเชื่อหน่อยแต่ถ้าแบบหลังทำเนี่ยสี่สิบแปดไม่เชื่อนะ
มีคน ไม่เชื่อ อ่า
สามสิบต้นๆเลย
อ่า มีคนถามว่าทำแล้วอยู่ได้กี่ปี ดึงหน้า Face Lock โอ้โห
โอ้
นี่คำถามดีมากเลย
คำถามนี้คือมันขึ้นอยู่กับการดูแลแต่ละคนนะครับ
บางคนเนี่ย ผมถาม ผม ผมเคยถามคนไข้ที่ ที่ดูยังดูเด็กตลอดเวลาอายุห้าสิบแล้วดูเด็กนะ ผมถามเขานะบอกว่าเขาดูแลตัวเอง
อ่า
นอน ทาครีม
ใช่
ฉีดนู่น ฉีดนี่ รักษาตัวเอง เพราะว่านี่คือวัยทองแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ
พอเข้าเลขสี่เลขห้าเนี่ย เตรียมแตะวัยทองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลตัวเองสำคัญมากครับ ต่อให้คุณดึงไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่คุณไม่ดูแลตัวเอง กินเหล้า สูบบุหรี่ อ่ะ ขออนุญาตพูดแล้วกันนะ แล้วก็นอนดึกอะไรเงี้ย ไปเที่ยวปาร์ตี้อะไรเงี้ย มันก็มีโอกาส
ที่จะตก
ที่ ที่จะกลับมา
ใช่
แก่เหมือนเดิม ใช้คำว่าแก่แล้วกัน
เพราะ คือคนเราเนี่ยธรรมชาติแล้วคือมันมีการเคี้ยวการกินการหัวเราะ
ครับ การขยับ
การขยับของใบหน้าตลอดเวลา
อ่า
ซึ่งหลังจากที่เราล็อกไปแล้วอ่ะ เราตัดหนังสดเกินไปแล้วอ่ะ
ครับ
ที่เหลือมันก็ ขึ้นอยู่กับเราใช้ชีวิตยังไง
ครับ
อ่า
อ่านี่
ถ้าเราแบบไปแบบใช้ชีวิตแบบหักโหมเออ
ลดผลแบบเด็กอายุยี่สิบ มันมันก็จะ
มันก็ ตกไวขึ้นแต่ถ้าเราแบบดูแลบำรุงไฮฟูดูแลผิวผิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ใช่ อ่า ครับผม
ล็อกได้อยู่นานห้าปีสิบปีเป็นต้นไปนะครับ
อ่า โอเค จะได้จบคลิปและรีวิวที่ดีต้องมีราคา
อ่า
ให้แอดมินบิ๊กบอกราคาหน่อย
อ่าแอดมินบิ๊ก
บอกให้ถูกนะ
<laughs> ถูกทุก
ต้องบอกราคาเริ่มต้น
อ่ะ ราคาเริ่มต้นดึงหน้า Face-Lock ราคาเริ่มต้นหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เออเมื่อกี้บอกหนึ่งเอาใหม่พูดช้าๆชัดๆไม่ต้องรีบ
สอง ดึงหน้าราคาเริ่มต้นสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ครับผม
อ่า ถ้า
ทาสองช่วง
ถ้าสองช่วงก็สี่แสนสองแต่ถ้าช่วงล่างช่วงเดียวสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
โอเค
อ่า
อ่ะ แล้วทำตาสองชั้นอีกทีหนึ่งก่อนจบ
ทำตาสองชั้นราคาเริ่มต้นสามหมื่นห้าพันบาทในกรณีที่ไม่ต้องตัดหนังตานะครับ
อืม
ส่วนราคาทำตาสองชั้นแบบตัดหนังตาราคาเริ่มต้นห้าหมื่นห้าพันบาทจนถึงเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อ่า โอเคครับ อ่ะ ให้พี่เขากลับบ้านดีกว่า ขอบคุณครับพี่ ขออนุญาตถอดไมค์เลย เพราะว่าคุยคุยนานแล้วเกรงใจ เพราะว่าคนไข้เพิ่งผ่าตัดเสร็จ เราจะไปคุยอะไรกับเขานาน
ใช่
เกรงใจครับ อ่ะพี่กลับได้เลยพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ขับรถกลับหรือว่านั่งรถอ๋อลูกสาวมา
อ่า ก็คือถ้าทำทำเนี่ยก็ยังมองเห็นปกตินะ
ใช่
ยังเดินได้เพราะบางทำบางที่เนี่ยมีคนมาบอกผมว่าทำบางที่มองไม่เห็น ตาปิดไปเลย
เออ
แต่เคสนี้
เออแต่เคสนี้ไม่บวมเลย
ที่นี่จะเดินได้มองเห็นได้ทุกอย่างใช้สายตาได้ปกตินะครับผม
ใช่ฮะ
อ่านี่นะครับพี่ขอบคุณมากครับ
หลังหลังทำ Face-Lock สามวันก็เดินได้ปกติไม่ต้องพักฟื้น
ถือครับช่วยช่วยเขาถือกระเป๋าช่วยเขาถือกระเป๋าหน่อยอ่าขอบคุณคุณครับพี่แล้วยายาพี่เอาไปยังครับ ลูกสาวไปแล้วเนาะพี่ระวังระวังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่า อ่านี่รีวิวที่ดีต้องมีราคาเมื่อกี้ราคาบอกไปแล้วนะครับใครที่เอาลูกเอาลูกเก็บเข้าการ์ดด้วยใครที่อยากทำนะครับพี่เอานี่ไปกินอร่อยที่นี่อร่อยเอแค่อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้อร่อยผมกินไปสองอันแล้วเนี่ย
แอบกินไปแล้วเหรอ
แอบกินไปแล้วเขาห้ามห้ามให้พนักงานกินให้คนไข้ที่ผมแอบไปสองอันแล้ว
ผมยังไม่ได้กินเลย อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลย
เนี่ยช่องนี่คือ service ของเรานะครับ
อ่านี่นะครับมากับลูกสาวนะครับลูกสาวสวยมากเลยนะครับเนี่ยหนูไม่ได้แต่งหน้าด้วยวันไหนแต่งหน้าพี่ขอถ่ายนะ <laughs> ปกติคนเขาแต่งหน้าเรียบร้อยนะพี่ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ไป
ไปไป
เฮ้ยเอามึงเอาเอาไปเก็บการ์ดเก็บไปการ์ดก่อนเดี๋ยวหายเอ้ยหนูนี่ขนมนี่อร่อยนะเอาครับเอากลับได้อ๋อเหรอ
อันนี้
<laughs> เออถ้าใครอยากมานะครับผมจะให้มาดูนะครับสถานที่นะครับตอนนี้ก็คลินิกก็มีเปิดปกตินะครับมีคนไข้นะครับมาทำผ่าตัดบ้างนะครับผมการเดินทางมานะครับไม่ยากครับธีรพรคลินิกเนี่ยจะมีสังเกตโลโก้ก่อนจะเป็นรูปอ่าแมลงปอนะครับผมเปิดสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับอ่าแล้วก็ผมขออนุญาตให้มาดูนะครับสถานที่เนี่ยติดถนนใหญ่ครับนี่นะครับเห็นไหมครับผมเดินออกมานี่คือถึงถนนใหญ่แล้วถนนเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าถนนเจริญนครนะครับนี่นะครับนี่คือรางรถไฟฟ้านะครับสายไฟเยอะนิดนึงนะครับขออภัยนะครับเป็น character ของประเทศเรานะครับอ่าแล้วก็จะมีห้างไอคอนสยามครับผมแล้วก็ตรงนี้คือถนนใหญ่เลยนะครับบางคนบอกว่าต้องเข้าซอยต้องอะไรไม่ต้องเข้าอะครับนี่คือติดกับรถไฟฟ้าเลยนะครับสถานีนะครับเจริญนครนะครับเดินมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับอ่าถ้าเกิดใครมาไม่ถูกนะครับให้สังเกตห้างไอคอนสยามนะครับอ่านี่นะครับแหมกลับแล้วครับแม่ลูกครับคนสวยครับแหมลูกเดินได้ปกตินะครับนี่ครับบางคนบอกว่าจะเดินได้ไหมนี่ครับเดินได้สายตาได้ปกติครับผม
อันนี้คือ เดินได้ปกติครับครับสวัสดีนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ โชคดีครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือเดี๋ยวชี้ตึกธีรพรคลินิกดีกว่า
อ่า
ใครบอกว่าเป็นคลินิกเนี่ยไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เออนี่คือ
ระดับโรงพยาบาล
มาตรฐานโรงพยาบาลนะครับห้า
นี่ห้าชั้นนะครับ
ห้าชั้นนะครับ
ห้าชั้นนะครับผม
ห้าชั้นทั้งตึกเป็นธีรพรคลินิกนะครับ
อ่าก็มีผ่าตัดมีทำ skin มีดูแลแผลอาบสระสะสม
ใช่ ลบ ลบ
เอารถมารถมาหลบรถก่อนตอนนี้นี่ครับ คลินิกเราอยู่ริมถนนครับรถเลี้ยวมาได้เลยนะครับใครจะเดินเล่นแถวนี้ระวังโดนรถชนนะครับผมมาถ่ายนี่ต้องระวังให้ดีเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาข้ามมาครับ อ่าผมข้ามถนนให้ดูเลยว่ามันมันไม่ได้มายากบางคนบอกมาไม่ถูก นี่นะครับห้างไอคอนสยามอยู่ตรงนู้นนะครับ
อันนี้คือเส้นถนนเจริญนครนะครับ
ใช่แล้วตรงข้ามเนี่ยจะเป็นดับเพลิงคลองสาน นี่นะครับดับเพลิงคลองสานนะครับจะมีรถหวอวิบวับวิบวับอยู่นะครับ
แล้วตรง ตรงเยื้องๆหน่อยโรงพยาบาลตากสินนะครับ
ไฟเขียวๆนั่นที่เขียนว่าสินนะคือ จะโดนโดนเสาไฟฟ้าเอ้ยโดนโดนเสารถไฟฟ้าบังนะครับจะเขียนว่าตากสินนะครับ อ่าโรงพยาบาลตากสินนะครับผม นี่อ่ะให้ดูป้ายนี่สำนักงานเขตคลองสานนะครับ เราอยู่ที่เขตคลองสานนะครับมาไม่ยากครับ
อ่า
อ่า
ก็อันนี้ก็ทั้งตึกธีรพรคลินิก
ทั้งตึกนะครับทั้งตึกเลยนะครับ
ลบภาพคลินิกเก่าๆไปได้เลยครับอันนี้คือมาตรฐานโรงพยาบาล
หรือบางคนบอกว่าสังเกตอะไรครับนี่ครับเรามีซูเปอร์ฮีโร่อยู่นะครับด้านหน้านะครับ อ่า
ก็ข้างในตึกก็มีที่จอดรถนะครับถ้าใครขับรถมาก็มาจอดได้นะครับ
นี่นะครับ และรถก็ออกมาได้เลยเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่คุณก็ออกถนนใหญ่ได้เลยบางคนสะดวกมารถไฟฟ้าก็มีนะครับ
อ่า
หรือบางคนบอกว่าโอ้ยขอไปเดินห้างก่อนได้ไหมนี่ครับมีห้างไอคอนสยามด้วย
อ่า ส่วนใหญ่ก็ทำเสร็จก็ไปเดินห้างไอคอนสยามกันฮะ
อ่า ราคาบอกอีกทีนึงไปบอกข้างในด้วยเดี๋ยวรถชนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไฟไฟเขียวไฟแดงพอดีไปไปเร็วเร็วเร็ว นี่นะครับ ก็ราคาราคา
ราคาดึงหน้าเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลยใครอยากโทรโทรมาเลย เบอร์นี้ครับผม
อ่าศูนย์สองศูนย์สองหกสามสองหกห้านะครับ
บอกว่าดูไลฟ์มา
ได้ฮะ
แล้วอยากได้ราคา พิเศษไม่มี
ไม่มี <laughs> เป็นราคาเริ่มต้นตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นเท่าไหร่ฮะก็คือ
อ่ะ
ดึงหน้าราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทส่วนทำตาเนี่ยมันแล้วแต่กรณีถ้าหนังตาเยอะก็ เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้าหนังตาน้อยก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าไม่มีหนังตาตกเลยก็ขีดสั้นธรรมดาก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
อ่านี่นะครับ
อันนี้ บ้านบ้านเลขที่สองถนนเจริญนคร
อ่า อ่านี่นะครับมี นี่นะครับอ่า ที่จอดรถมีมากมายครับใครที่อยากมาก็เชิญได้เลยครับผม
ก็ถ้าใคร ถ้าใคร มีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานและ
ครับ ครับผม
คลินิกด้วยนะครับ
งั้นขออนุญาตจบเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับ